สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่า บรรยากาศช่วงบ่ายพี่น้อง อากาศเย็นเย็น ลมแฮงๆ ตอนนี้อยู่ใต้ฮ่มไม้พี่น้อง แล้วก็มืดฟ้ามืดฝนแน่จักหน่อยเนาะ หลังจากที่ห่างหายไปมื้อหนึ่งพี่น้องจ๋า ก็บ่ได้หายไปไสดอก ติดเวียกติดธุระ มื้อนี้มากะได้ของกินมาฝากเด็กๆ คือเก่าพี่น้องจ๋า ข้าวปุ้นนั่นเอง เด็กๆ ก็กินแล้วเบิดแล้ว ยังเหลือแต่บ่าวหมีพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวหมีสิกินข้าวปุ้น อันนี้จักชิ้นบุ สองชิ้นพุ้น
เขากินแล้ว
เขากินเบิดแล้ว
อันนี้หัวที่สองปลา
สี่ ห้า หก เจ็ด
ก็สิกินเบิด
อันนี้มันโลหนึ่ง นี่พี่น้อง อันนี้บ่แม่นจานเด้ มันเป็นถาด
โลหนึ่ง
โอเค
เทื่อละกะละมัง
ขนมจีนน้ำยากะทิป่าพี่น้อง เข้มข้น แต่บ่ได้ใส่ลูกชิ้น มา มาพี่น้องจ๋า กินข้าวปุ้นนำกัน รอบบ่าย อันนี้จะเป็นอาหารว่าง น้ำยากะทิปลา คนอื่นเขากินหมดแล้ว เหลือแต่บ่าวหมี สามโจก ว้าว อื้อหือ เจ๊แล่มาเด้อ
โอ้ย บ่เห็นความไหน
คุณแม่มาเข้ากล้องนะคุณแม่ มานั่งอยู่พี่
กินมา
พี่น้อง ผัก ผัก มีทั้งปีทั้งกะหล่ำ
เออ
มา มา คุณแม่ก็ออกมานอนนาบ่แม่ เอาเพิ่นออกมานอนนาพี่น้อง เพราะว่าอันเกี่ยวข้าวยากนำยายบุญ ปกตินอนบ้านยายบุญ เมือนอนเป็นหมู่ซุมื้อ ตื่นเช้ายายบุญต้องย่างออกมา ยามมื้อแลงกะน้องเมยเมือส่ง ก็เลยอันยาก ก็เลยให้เพิ่นมานอนนี่ ยายบุญก็ได้สิได้นอนนี่นะ ถ้าเมือนอนบ้านพระยายบุญยามมาเด้อยาย สวัสดีคุณยาย
สบายดีพี่น้อง
เราออกมานอนนาแล้วพี่น้อง ออกมาเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ ข้าวปุ้นเรากินบ่ได้พี่น้อง เรากินแล้วเราท้องเสีย แล้วท้องเราบ่ถืกกับอัน
ไปหาหมอ
ข้าวปุ้นของหมักแหม
ของดอง
ของดอง
ของหมักของดองมากินแล้ว
อ่ะ คือเขาขาไก่เขากินกับใบมะขาม
ผักก็เป็นกะละมังพี่น้องจ๋า มาเด้อเจ้
ร้านก็กินกับขนม
สายตา
ปีพี่น้อง ปี
บ่มีจะเบิ่งอยู่ทางหลังนะคิดบอก
หมักถั่ว
อยากพันกิน
ถั่วงอก
สวัสดีค่ะ
กะหล่ำปลี
มึงว้าว
กินบ่เคยออกกำลัง
ยังกู
อาญา
กายบ่เคยเฮ็ดเวียกมีแต่กินกับกินบางแน่น่ะลูกเธอน่ะ
เอา
เป็นอะไร
หิวแล้ว
เป็นบ่มีเบิดแล้ว
เป็นมึกเป็นมึกเลยเป็นสั้นๆอยู่พี่น้อง
ลูกเจแหละ ลูกเจแหละ
ลำขอกลำขาโอ้ลำแขนลำขาเป็นสั้นๆคันขาวใครละบ่
เอา
เหลื่อมเมือบเมือบว่างูดิน
สัวใหญ่มาหามาโทษกันนะมาอยู่มาสบายดีเร็วๆ
ก็ได้แต่อยู่น้ำเจมาลาได้เนาะแล้วอันเลี้ยง
มาแม่
เอา
แกงหน่อไม้
แต่ว่าอยู่น้ำอำมาลานี่นางเลี้ยงแบบอาหารสุขภาพพี่น้องมันนี่ก็แกงหน่อไม้ แต่อยู่กับบ่มีเลี้ยงด้วยหมู
แกงมาไหมเหรอ
ผมมีคำว่าอ้วนอยู่อำมาลา
เด็กๆกินแล้ว
อ่ะเขาคนขึ้นเบิด
ยัง
กินน้ำกันพี่น้องจ๋า
แม่กระชามเงินตายอ่ะ
เอาไปน้ำเข้ามาปั้นทำมันแล้ว โอ้ยปั้นหมดแล้ว
ไปแล้วมันตื้นลงมาแล้วเจ้าไห้อีกแน่
แซ่บมาเด้อให้กิน
เอาคือว่าเขาสีของตาแอนเขาเมื่อหรือบ่
จะสิเบิ่งน้องเคยเห็นอยู่เนาะใครต้องบ่ใช่ชามันเหยื่อนะ
บอน
อย่าไปสะอ่อนนะพี่น้องเดี๋ยวท้องแตกเคยเห็นพามเข่าป่ะพี่น้อง
เขาสีของตาแอนเขาเมื่อหรือบ่
เขาว่าไงกับพุ่งแค่ชาม
นี่แหละพามเข่าพี่น้อง เรื่องกินคือเรื่องใหญ่
กินแล้วพัดนอน
พี่น้องเจ้าค่ะถึงจะเป็นพี่น้องกันกับคนละอย่างเลยนะคะ
คนละอย่าง
ผู้นึงก็สายกินค่ะ
บออันนี้เขาเรียกว่าพันเนื้ออันนี้พันกระดูก
บ่ เอองัวคันงัวกับงัวพันดู
เออ อันถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นงัวนะขายบ่ออก
ขายบ่ออกแล้ว
เขาบ่ซื้อ
เขาบ่ซื้องัวพันดูข่อยไปสิซื้อ
จักมันจะเค็ดหยังกับกูว่าอีอันนี้กะมาป้าจะเมื่อเอางัวลงผูกนี่
พักพี่น้อง
เออ
มากิน
ได้ ป้าจะเอาในใช้หายเนาะ
<laughs>
มีแต่ป้าจะพูดในเมยนั่นตัว
เออ
ขอตัวไปค้นเข่ากันเด้อเจ้าค่ะ
มันนี้นางก็ได้ผู้บ้ามาขนเข่า
จะพอจะมากวนเห็นคนเขาคนหน้า
สี่ห้าคน
ร่างมาเยอะๆตัว
ปล่อยให้ผีเสื้อสมุทรนั่งกินอยู่นี่แล้วจะข้าเลือกมาดมาด
แย่ขาซ้ายและแย่ขาขวา
จากเขาเนาะ
ขนเข่ากับบ่ดื้อผู้ซอย ญาติพี่น้องกับบ่ทันได้เกี่ยวพี่น้อง หลายคนโพด มันหัวปีแซ่บ
เอาแต่เอาเด้อสู้เอาขอบคุณนะ
เขาก็บ่ได้หลายดอกเกี่ยวอันบ่กี่ให้ เข้าสองรถ หลายคนหลายคนบอกอยากเห็นบ่มีกินข้าวปุ้นมาเด้อพี่น้องมากินข้าวปุ้น
ตีดน้ำก็นะ
กินอยู่
อาหารนะจ๊ะ
กินแล้วนะ ยับให้แล้ว
มามา
มันอยู่ข้างนะไปจับเอา
เออ มาเอาแม่แก้ว
ข้างล้างมือหน่อยกับคนเขา
เยอะแล้ว
อันนี้น้ำยังบ่โยก น้ำช่องตุ๊ก
มันมีเบอร์โทรเขาบ่ค่อยพูดนี่คือสิไปนำ
มันนี่ก็มีอันผู้บ่าวมาซอยอำลาห้าหกคน พี่น้องหกคน
เขาคนขึ้นคนขึ้นแนมหาเพิ่นบ่เห็น
ญาติกันซอย ผู้ใดก็อยากซอยอ่ะ
ถ้าเจ้าผู้บ่าวก็มีแต่ผู้บ่าว
หลายอยู่ แจ๋ว พอแล้ว
เมย
บ่อิ่มจึงเอามา
คนเขาเอา
แล้วกินยาแล้วแก้วเขายังบ่คน
โอ้ย คำบ่พอมันคนสิดึงได้
กินหลายแต่ของมักพี่น้อง หลายคนหลายคนบอกว่าคือกินหลายแท้บ่มี กินหลายแต่ของมัก แต่ของบ่มักก็บ่กินหลายเด้
แม่เบิ่งเพิ่นกินน้ำลายสิไหล
อันนี้สิเป็นข้าวปุ้นเป็นของมักอยู่แล้ว
เป็นตะกินพะโล้
บ่ได้เผ็ดนะ
กินน่ากินแล้ว
เราบ่กิน
แซ่บอยู่
เพิ่นกินหวานอยู่
ของหวานก็หม้อหนึ่งให้เนาะ
หม้อ
มีทั้งข้าวปุ้นมีทั้งหวาน
ของกะย่างเมื่อเบากี้เพราะว่าไปกินข้าวปุ้น ไปกินข้าวปุ้นเพราะว่า
เอ้า ร้อย ชดหวานไปกันเลย มักหวานได้ค่ะ
เป้าไปทุกที่เลยลูก มันจุบใส่หมู่ไดเป็นโทษลูก
แซ่บพี่น้อง
ไปเข้าคุกได
คนอื่นเขากินหมดแล้วพี่น้อง
ทิพย์มันก็อยาก มันอยากใกล้บ่
อยากก็เหรอ
มันอยากปลา
คุณแม่แล้วก็มักกินคือกันข้าวปุ้นเนาะ แต่เรากินบ่ได้ กินแล้วท้องเสียนั่น ของมักเรากินบ่ได้
โอ้ย มือปะอึ้งไอ้อันนั้นจนไปหาหมอทันที
กินแจ่วหวานเนาะ
เธอลืมยา กินแจ่วหวานมันแซ่บ
กินบ่มากเอาไปห้องที่นั่นกินไปชักยา บ่จองกิน
พี่น้องจ๋าฮู้บ่ ที่บ่มีอันมักข้าวปุ้น สงสัยเป็นเพราะคุณแม่ คุณแม่เพราะว่าเลี้ยงลูกหลายคน แปดคนเนี่ย ลาวเป็นแม่ค้าขายข้าวปุ้น หาบเลาะขายมาก่อน ใส่อันเขาเอิ้นหยัง ใส่กระเซอนะ ที่สองข้างหาบนะ ข้างหนึ่งใส่หม้อน้ำยา ข้างหนึ่งอันข้าวปุ้น หาบลาย หาบขายตามหมู่บ้านนั่นหมู่บ้านนี่ สมัยตะกี้อันจานละ 2 บาท
คือน้ำมันข้าวแพงอยู่ตะกร้าก็ได้
เมื่อก่อนว่าข้าวปุ้นมันเฮ็ดเองเนาะคุณแม่ บีบเองอะนะ กว่าสิได้กินต้องเฮ็ดเป็นเดือนพุ้น เอาข้าวสารมาหมักเอง บดเอง เฮ็ดเอง กว่าสิได้กิน
แซ่บแท้ใด
หาบเลาะขายตะกี้ก็เลี้ยงลูกเนี่ยพี่น้อง
ใส่น้อยหนึ่งหัดแซ่บตัวของแม่ตาทง เครื่องจับ
พันกีบ
ของเจ้าข้าวปุ้นเขาเอื้อ ของเขาเข่งเปรี้ยวเปรี้ยวบ่
เกี่ยวเกี่ยวอันจับเรานะ
ตั้งแต่ลูกใหญ่มาเราก็ย่าขายแล้ว อีกอย่างก็หมดในยุคนั้นแล้ว สมัยตะกี้น่ะ คันขายข้าวปุ้นก็หาบขาย
ขายกับแม่ก็
แต่ซุมื้อนี้เขาก็
แม่ขายขนมจืดงามบุญนะ
ขนมจืดคือหยังแม่ ข้าวเหนียวเนี่ยพี่น้อง ที่ไปบดแล้วมาห่อ ใส่มะพร้าว ใส่หวาน แล้วก็มาทอด
ใส่น้ำมันหมู
แล้วก็ห้อยแซนก้านมะพร้าวนะ
มันคือมีน้ำมัน
ห้อยอันสามลูก ทอดก็ทอดใส่น้ำมันหมู
คือน้ำมันหมูก็คือ
ห่อยละจักบาทนะคะ
โอ้ย ห่อพัน
สามก้อน 100 กีบ
ห่อยละบาท 2 บาท
กีบ เอากี้นะ 100 บาทนะ ช่อง 4 บาทเงินไทย จะเข้าไปซื้อข้าวบะขึ้นมาญาติมากิน
พังเบิ่ง
100 บาทนะ
100 บาทนะที่อัน
ที่พังเก
4 บาท
4 บาท
ได้แค่เงินไทยนะไปซื้อเขาเอาไว้ เงินกีบเขา เขาก็เอาก็คือ
ซุมื้อนี้เขาบ่ใช้บ่แม่
บ่ซื้อขึ้นมา
ใช่ เงินกีบอะ ตลาดอินโดจีนมุกดาหาร
หลายคนหลายคนบอกว่าอยู่ลาวใช้เงินกีบหรือเงินบาท ใช้ทั้งเงินบาทเงินกีบพี่น้อง แต่ว่าเงินบาทน่ะเป็นหลักด้วยซ้ำไปอยู่บ้านบ่มี นับตั้งแต่เหรียญบาทขึ้นไปใช้ได้เบิด เหรียญ 5 เหรียญ 10
หาบขี้ไป
บ่ใช้แต่เหรียญสตางค์
ลงท่าพกทอนกับแม่เขาประคูณ หาบขี้ไปขายอะ บาดนี้แล้วก็ไปซื้อข้าว ซื้อข้าวมื้อเขามากินเลย ซื้อข้าว หาขี้ไปขายถึงละ ไปลงท่ากกทอนเลย
ได้กินข้าวมันยังคล้ายหาลางเทื่อกินปิ้งแป้งที่นี่
ก็มาก็กินแป้งเลย งัวน่ะก็เอาไปแลกตัวละสอบเงินเขาหลวงตะกี้
ไปแลกแล้วตัวละสอบป้างัวน่ะ
แป้งนะแบบแป้งข้าวเหนียวนะบ่แม่เฒ่า
เออ เฮ็ดเป็นคือเขาไม้มันหนึ่ง
บ้านนี้กระต่ายก็ได้ ดูกระต่ายน่ะ บัดแรก
แล้วก็พายออกมาง่าใส่คือจากเกินงานข้าไม้ขอกินให้เชื่อช่องก้อน
ขนาดเป็นตะกินเนาะ
กินแป้ง
แม่นอยู่ไอ้ชายแบบแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่
บ่ เขาว่าแป้งมัน
แป้งมันบ่แม่
มันข้าวบดมัน
สมัยสมัยนี่ก็คนรวยเขาก็บ่ค่อยกินข้าวเป็นหลักดอกแม่ เขาสิกินแบบแป้งเนาะ พิซซ่า เบอร์เกอร์ หรือเส้นก๋วยเตี๋ยวอิหยังไป เขาสิกินข้าว เห็นบ่เฒ่าแก่กินข้าวมื้อละเทื่อ สิกินแต่ข้าวยามมื้อแลง กลางเว็นเขาก็สิไปกินอย่างอื่นไป
เอาไปกินจังเลยที่แม่ยัดเครื่อง
ข้าวปุ้นซุมื้อนี่ก็บ่ได้บีบให้มันยากพี่น้อง
คันอึดข้าว อึดไอ้เรื่องเนาะ ตะกี้บ่แม่นสิง่าใส่ผู้อยู่ มีแต่ขี้ฝุ่นขี้งัวขี้ควายใส่ตะกร้า คันแรกก็ขึ้นชักลูกกับพ่อใหญ่
เฮ็ดหลายอยู่ไหมคะตะกี้
นาเรา นาตัวนี้มีแต่นาหันได ว่างลุ่มมาลงหาพายอันน้ำสางน่ะ มาดับอยู่ที่เถียงกันเด้ง
อัดมันยัง
เขาได้ลูกกันวิ่งเด้กกขามน่ะ เถียงที่ข่อย มันกกขามน่ะแล้วเถียง
กกขามนาเขานี่
นี่ เถียงก็อยู่หั่นน่ะ ข่อยได้เอื้อยอยู่
เฉพาะมันจะมีกกขาม
อีผู้เสียนี่กกขามนี่มันอยู่ในป่าชานเลย มันก็ป่าเหรอเนาะ ป่าที่นี่
แซ่บพี่น้องจ๋า
ป่าหวาย ขึ้นมาแถวนี้ กะหว่านใหญ่ นาเขานะกะหว่านเขา
เพิ่มน้ำยานิดนึง
หว่านปานข้างหน้ามาสองโต
ตะกี้นะ อัน จ้างปาดข้างหน้ากับงัว
หว่าน
ควาย
จ้างหมูจ้างหมา เขาไปเองมาเฮ็ดเจ้านาตุนทางนั้นป้าเฮ็ดให้อะนำเขา
เอาอีกบ่เฮ้ย อิ่มบ่
แซ่บพี่น้อง
ผักเป็นตะกินพะโล้ ท้องมันกึ่งบ่ได้
เอ้ย
อิ่มแล้ว
เจ้าไปกินอยู่ เซ็ต
กินบ่จับ
น้ำยังบ่ยอม
กินจานใหญ่คือบ่กินลงดูจ้ะ
เฉพาะผักกับเบิดเป็นถ้วยแล้ว
ยุบเป็นเอา
แซ่บพี่น้อง กินข้าวปุ้นต้องใส่ผักหลาย
ที่เพิ่งบ่ได้สิกินแล้วนี่นะลูก
เหมือนกับแล้วซ่าเลย
กินเทื่อละวิ่นของจับ
อีจีบยังคือได้ตัวน้อยค่ะขนาด
อันอาเยี่ยมว่ายังไกลกว่าแม่มัน แม่มันน้อยกว่านี้อีก
แม่มันให้หัวเข่าบอกว่า
คุณแม่มาอยู่นำกันพุ่นละ
แท้แม่มันน่ะ
เกี่ยวข้าวแล้วจังสิเมือ
มีแต่หัวเข่าน้องแม่
น้อยคืออีสานน่ะ
มาอยู่นำเอื้อยเมยเด้อ มากิน
กินข้าวหอมหม้อแล้วค่ะ
โอ้ย บ่ทำกินไทยกินสิกินกันนะ
มันคือรถใช้มือ
คือกันทำกับทิพย์
การนั่น
อันนี้เป็นน้ำยาปลานิลพี่น้อง
เอื้อยมัน
เออ ซ้ำเจ้าก็ตามนะ
เสียดายแต่บ่มีตีนไก่ ถ้าให้แซ่บอีหลีต้องเป็นกะทิไก่
มันจะปี
นี่ เอื้อยตา
พวกใดรถรถเต็มรถนะ
พวกแพทย์ แพทย์ 5 แพทย์ 6 แหละ
แพทย์ 4
เออ
มันก็อดบ่ได้แล้วเบิ่งว่ามีกิน
นี่มอน
หาเหี่ยวไปห้องน้ำ
แซ่บ เฮ็ดเองกินเอง
คือโยมเลยกัน
น้องหลายคนเขาเดี๋ยวแล้วนะ
ถ้าแม่นเอาไปแข่งกินยาชนะอยู่เนาะ
ชนะอยู่บ่
ชนะ
ชนะ
โลนึงน่ะกินเบิดนะผู้เดียว อันนี้ก็ประมาณโลนึง
แข่งกับ
อันนั้นก็ได้โลนะเขายันโลกว่า
รวมทั้งผักทั้ง <laughs> คนมันโลกว่า
แข่งกับตะพงนี่อยู่กัน กับตะพง ตะพงก็บุญนะว่าบ่คึมบ่คึม พาข้อยไปกินข้าวปุ้นเนี่ยนะ อ้าว ไปหากินซี้นกินไข่ก็ว่าไปกินข้าวปุ้น อุ้ย เจ้ากินโลดซี้น ข้อยสิกินข้าวปุ้น
กิน ระบายแสงจะกินนะ
กินเลยดิ แล้วมาข้าวปุ้นตะพง พาไปกิน
เฮ็ดเองกินเอง
ยังบ่ทันได้จะเอาไปนั่น
สมัยตั้งแต่ยังน้อยก็มีแต่คุณแม่เฮ็ด เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น แต่ซุมื้อนี้มีแต่บ่าวหมีเฮ็ด
น้องบ่แล้วบ่
ยังอยู่
รถเต็มรถอะ นี่รถ
เต็มรถบ่
เข้ารถสองรถกว่า
เขาเกี่ยวเขามือเดียวเนาะ
คันรถกระบะบ่ใหญ่แน่นั่น
เกี่ยวเขามือเดียวก็บ่สวยนะ
รถเด้อ
11 โมงเขาก็ขึ้นบ้าน
เว้ย ว่า 11 โมงแล้ว
งานหลายคน
เจ้ามาแต่โมง
11 โมงนี่แหละ
ย่านพายุมาพี่น้อง เกี่ยวก็บ่หลายดอก
ได้ยังมาลงเป็นตะเกียวอะ
เนาะ ลงเป็นตะเกียวค่ะ
คันเกี่ยวมื้อนี้ก็วิด พายุมันเริ่มมื้ออื่น
น่ะ
ที่ 11 ฮอดที่ 15
เพิ่มไปอีกแล้ว เพิ่มไปอีกแล้วอะ
เพิ่มไปอีกแล้ว
อันนี้พายุลูกใหม่นะ บ่แม่นลูกเก่า
เบิดลูกนี้มันมาลูกใหม่
พายุเขาลูกอันที่ 10 นี่นะมันเบิดเลยเด้นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวมันมาซ้อนกัน
ของที่ 15 ก็สิมาลูกใหม่อีก
ถ้าแม่นแท้เขาเกี่ยว
อันลูกเก่า
ก็ซ้
ลูกเก่ามันสลายหมดแล้ว
เออ แม่นความบ่
มันบ่มาฮอดเฮา
มันมาเมื่อวานนี่แหละ เพราะว่าแต่มันห้องมา
เออ ลำไปคุณ
เออ
ทั้งเฮาถึงจะปลายมันบ่แห้ง
บ่เมื่อยมื้อนี้
เสียดายเจ๊เกี่ยวเหลือสองไร่
เอาเขาอยากแลกย่ายังพาเขาลงเกี่ยวเลย
ว่าแล้ว
ยวกยวกยวกมาไอ้ตัวมันเศร้าเอามา
เรื่องมาเก้าแล้ว
ทั้งเบิ่ง
เฮ็ดใหญ่ตัวข้าวเดียว
ทำไมมือเธอนุ่มจัง
พอดีแล้ว เกี่ยวไปแล้วก็หื้อไป ปั้นแล้ว เกี่ยวไป
ใส่โกงโฮมกองกัน
ตากทยอยตากบ่เน่าแหละ
แซ่บพี่น้อง
เบิ่งหันตีแขน
แม่ว่าเห็นหนักกระเดียมบ่มีกี่โผน้ำหมูกับชูกี่โผ
โอ้ยกี่ผู้มันจะไปสู้นะกี่ผู้เด็กโหดนี่
ไหม
มีแต่ข่อยนี่แหละเถียงเอา
ผู้ใดเฮ้ย
แม่นพ่อใหญ่อันนั้นบ่
ไอ้สันนั่นนี่นะ
เออ
ไอ้สัน
บ่ได้แต่เก้าวัยรุ่นชื่อ
เบิ่งน้อง
กันชี้บ่ได้เดี๋ยวนี้บ่ได้
นั่นเป็นขาประจำเรายังบ่หักเดียว
ข่อยก็ว่าจำเติบอยู่ได้ขานี่นะ
มื้อนั้นมื้อน่ะ6 ขวด 150
6 ขวด 150เอามื้อ
นี่แหละก่อน
ขวดแก้วกล่องอยู่จักสิแม่น
6 ขวด 150มื้อน่ะซื้อ
ได้ตะกี้น่ะ
ถือขวดละ25 บาท
ได้คนละสี่ขวด
สาม
คนละสามขวดเนาะ 150นะหกขวด
6 ขวด 150คนละ75 บาท
หลับ
ใช่โลคนละบาท
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มแล้ว
คนละใบอัน
มันหล่นลงมาเฮ้ย
คนละว่าใบไอ้ยัง
แถมผักเลย
เออใบมะกรูดคือว่า
มันเป็นอย่างเป็นแก้มคือแก้มเป็นไก่เลยนี่มันเป็น
เบิ้ลเลยพี่น้อง
ลากยิ้มเขาเฮ้ย
ยุ่มนะ
ลากยิ้มมันหักมาลากที่มันบ่ลากอยู่นี่ปกติมันสิบุ้มอยู่นี่ลากยิ้มนะ
โอ้คันเพิ่มเลยลักยุ่ม
แต่เก้าบาท
เพิ่มน่ะลักยุ่ม
เฮ็ดเอาก็ได้ได้เฮ็ดบ่เขาไปจอนะ
พี่น้องจ๋า
อันนั้นมันล่องน้ำหมากแล้ว
ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีแม่เมื่อทุกคนทุกคนพี่น้องเดี๋ยวกินแล้วกันสิ
สบายดี
ไปหาคนเขาของเขาไปแล้วสบายดี